ไหลนอนนะสวยมา cover กับดอกไม้100สวยจัด สุดจัดสุดจัดดอกนี้ว่าอะไรบอก
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุยกับช่อง ลัคกี้ รีเทิร์น นะ วันนี้เรามาเล่นเกม butterfly blossom นะครับ ดอกซากุระผีเสื้อนะครับ ก็ผมเอาทุนมา500นะครับวันนี้ ไป เทอร์โบครับ เลย ไอ้ที่มันเวอร์ไปวะมาถึงก็ฟรีเกม สวยครับ19 บาท ดอกบัว49 บาทดอกนี้ สวยเพื่อน สวยดอกนี้11 บาท4หมุนนะครับ เฮ้ยคอมโบไหลๆคอมโบไหลๆนะ เฮ้ยแต่ไหนเข้ามาดิ มาดิ โอ้ไม่มานะ มาวะเอาเลย สวยครับดอกไม้ ไหลไหลไหล ไหลหน่อยเพื่อน63 บาทดอกนี้สวยดอกกุหลาบ คูณ40 500 บาท มาดิแป๊บเดียวได้700นะทุกคน แป๊บเดียวบวกมา700นะ เลย3หมดนะครับ สวยเพื่อนดอกกุหลาบ สวย สวย ดอกบัวดอกฟ้า78 บาทสวยเพื่อนไป cover 275ก็มาดิครับ สวยเพื่อน ไหลๆครับไหลๆดอกฟ้าดอกม่วงนะตรงนี้87 บาทนะฮะ อ๋อโคตรสดว่ะ โคตรสด สวยเพื่อน ไหลทุกดอกนะครับ สวยครับได้เพิ่มมาอีก8หมุนครับ ปล่อยไหลนะครับ ตอนนี้9 บาท ว้าว ว้าว โอ้โหเมื่อกี้เต็มเลยแต่ไม่จ่ายดอกม่วงจ่ายครับ7.5ดอกฟ้าจ่ายครับ19 บาท19 หมดนะครับได้เอา1,300นะสุดจัด ผมปรับ bet ดีกว่าทุกคน bet 10แล้วนะครับ สวยครับดอกนี้ โอ้โหไม่ไหลนะครับ เฮ้ย free spin โอ้ไม่มีจ่ายนะไม่ไหล ไหลไหลไหลสวยเพื่อน100สวย ไหลนอนนะครับสวยมา cover กระดอกไม้100สวยจัด สุดจัดสุดจัดดอกนี้บอกอะไรบอก2,200เกือบเต็มหน้ากระดานนะทุกคนเมื่อกี้ โอ้โห combo นี้2,500นะทุกคน ไม่คิดว่าจะไหลข้างนอกนะครับ free spin ยังจ่ายน้อยกว่านี้อีกทุกคน ทุนเยอะแล้วเราปรับ bet เดี๋ยว bet 30เลย สวยครับเข้า free spin เลย ไปครับ22 บาทตอนนี้เท่าไหร่18 บาทสวยดิ715 บาทเฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย คน25 1,400ครับเต็มหน้ากระดาน กุหลาบตกมาเพื่อน กุหลาบตกมา ดอกบัวสวย900ครับดอกนี้ เฮ้ยเฮ้ยได้หมุนเพิ่มเหรอ ได้หมุนเพิ่มเหรอได้เพิ่ม3หมุนนะทุกคน สวยครับดอกนี้1,200ดอกบัวจ่าย1,200นะ โอ้แตงหมื่นแตงหมื่น แตงหมื่นวะเหลือ7หมุนนะทุกคน อ๋อแล้วเอ้าทำไมมี7หมุนวะงง ดอกม่วงจ่ายครับ90 บาท เดี๋ยวมันเข้าฟรีเป็นอีกรอบวะไม่น่าใช่ แต่งในเหรอวะ สวยครับดอกนี้147นะไป118โอเค คูณ50ไม่ได้จ่ายเลยนะรอนานแล้ว ได้เลิกแล้วนะผมว่า หมุนปรับเตะนะทุกคน ให้เรียกมันกลมๆนะครับ ว้าวแล้วเริ่มว้าวแล้ว เริ่มว้าวแล้วเพื่อน เข้าฟรีหน่อยเข้าฟรีหน่อย เข้าฟรีหน่อย เข้าฟรีหน่อยเพื่อน เข้าฟรีหน่อยเพื่อนฮัลโหล เบ็ดร้อยแม่งเลยเข้าฟรีหน่อยฮัลโหล เมื่อกี้มาไวจังอะ ทีนี้ไม่มาเลยเพื่อน สวย80 บาทไหลๆ เบ็ดร้อยแล้วเพื่อนเข้าฟรีหน่อย แต่สัก7,000 ทวนนี่ผมไปแล้วนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะวันนี้ ก็ทุนเอามา500นะตอนนี้เราบอกมา6,500นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ